ในเวลาเดียวกัน
อาจารย์คะนวัตกรรมที่อาจารย์วิจัยขึ้นมาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์ที่มีเชื้อ
ครับ
HIV มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและนอกเหนือจากนี้มันยังช่วยเรื่องของการชะลอวัยอีกด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
คำถามที่สำคัญคือนวัตกรรมนี้สามารถช่วยในโรคภัยอื่นๆได้ด้วยไหมคะ
โอ้โรคที่NCD ทั้งหลายโรคที่เกิดขึ้นจากความเสื่อมของสวทุกคนนะครับแน่นอนเวลาเราอายุ
ครับ
65 ขึ้นไปโอกาสที่จะเป็นมะเร็งจะมีมากขึ้น ถ้าเรากระตุ้น killer T cell เราจะป้องกันได้อย่างดีเลย
ค่ะ
อืม
เพราะสวนี่จะเป็นมะเร็งได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ5 เท่านะครับเพราะฉะนั้นขณะที่เราทำให้เขาย้อนวัยชะลอวัยเราป้องกันโรคที่เกิดขึ้นจากความเสื่อมทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าอัลไซเมอร์ว่า โรคเบาหวานโรคความดันทั้งหมดจัดการ
อืม
ครับ
ได้หมดเพราะเราไปย้อนวัยของเขาที่ระดับโครโมโซม
ค่ะ
คือทำให้อายุกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกที
อื
นะนั่นเพราะอาการก็ดีขึ้นหมด
ม
ครับแต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้โดยเฉพาะกับแค่ผู้ป่วยเท่านั้นคนปกติก็สามารถที่จะใช้ลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าอยากจะอยู่อายุยืนถึง100 ปีครับ
อายุยืนอาจารย์และคำถามที่ตามมาอย่าสมมติบางคนเขาบอกว่าอ้าวอย่างเงี้ยเขาก็ไปกินมังคุดสักโลนึงใบบัวบกหน่อยนึง
<laughs>
<laughs> ฝรั่งหน่อยนึงกินเองแบบนั้นนะคะ
ก็อิ่มแน่นอน
ก็อิ่มได้อิ่มนะ
ได้อิ่ม
เพราะว่ามันไม่เหมือนกันกับงานวิจัยงานวิจัยเอาสารสกัดออกมา
ใช่ งั้นจะ ต้องสกัดออกมาผสมกันลักษณะที่เสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ
แล้วต้องปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงด้วย
อ๋อมีข้อจำกัดสำหรับผู้ที่จะนำนวัตกรรมนี้ไปใช้ไหมคะ
ครับ ไม่มีครับก็คือใช้แล้วก็ขอให้มั่นใจว่าคุณชีวิตแข็งแรงขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่าต้องใช้สูตรที่ถูกต้องที่เราจะระบุให้ใช้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องมีทีมที่ปรึกษาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอีก
ครับ
ครับ
ด้วย